หรอ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
โอ้โห
เอาเพลงอะไรดีอันไหนเธอนั่ง
ขอโทษนะ
เธอนั่งเธอนั่ง
สด
เด็กหญิงแพทตี้นั่งข้างหลังเลยค่ะ
พักที่แพทตี้ได้แล้วล่ะอาจารย์จัดแจงสิคะอาจารย์
นี่ไงนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเออ
พี่ก็คิดอยู่นะเนี่ย
เพลงไหนเหมาะกับบูม
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมา ฉันขอเวลา
มันตายแล้วเหรอพี่
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมาเหมือนเผาแล้วไปเก็บกระดูกอ่ะฉันไม่มีวันได้เธอคืนมาเหมือนเผาหนูแล้วแล้วไปเก็บกระดูกหนูอ่ะ
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
พออยู่ไม่ได้
พี่แดนมือฝืนอะ
พี่แดนทำไมไม่เหมือนเพลงเมื่อกี้อ่ะ
พยายามทำอารมณ์
เออมา
ร้องสดดีกว่าร้องสด
อ๋อร้องสดเอ้ย
ร้องสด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 
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดีเพลงเมื่อกี้
เพลงเมื่อกี้เลย ขอร้องคืออยากจะอยู่กับบูมนานๆขอร้องว่าอย่าทิ้งพี่ไปได้ไหม
โอ้โห
โอ้ย
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ เหงื่อชุ่มเลยนะคนที่รักที่สุด คนที่รักเสมอ
แพตตี้ยังไม่ไหวเลยอ่ะ อุ้ย
ไอ้100,000 บาทนะคะ
อีก 100,000
มี 100,000 บาทเขาดาวค่ะ
อีก100,000อีก100,000จะ 7 ล้านแล้วอีก100,000จะ7
เหมาเลย
ล้านบูมเหมาไหมค่าตัวตั้งเยอะตั้งแยะนี่อุตส่าห์ใกล้ชิดขนาดนี้
ผมอยากร้องทิ้งสภาวะทิ้งตัวจริงๆนะ
แกกดเลย 100,000 แกกดเอ้ย
ต้องเอาอะไรมาสภาวะทิ้งตัว
แต่ว่าท่อนทิ้งตัวก็คือทิ้งตัวตรงนี้
แล้วเอาแล้ว เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวท้ายเพลงท้ายฮุกท้ายฮุก <laughs>
โอ้ย เอา
ใจกับใครสักคนหนึ่งคงจะมีอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวอย่างคนสุดท้ายทำไมมามวยมอย
ค่อยๆนะค่อยๆ
ดึงเธอเข้ามากอดทิ้งตัวลงที่ตายและยังไม่จบพักแค่ใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
โอ้ยฟินแล้วฟินแล้ว
ถึงตอนนี้
ฟินแล้วฟินแล้ว
เหลืออีก70,000 บาท
อีเจนบาทค่ะ
70,000 บาท
โอ้ขอบคุณทุกคนมากครับ
อีก 70,000 กว่าเร็วๆทุกคน
เขาได้เจ็ดล้านไปด้วยกันค่ะ
เอาแหละ บูมมีอะไรอยากบอกเพราะว่าถ้า 7 ล้านเดี๋ยวเธอจะได้หอมแก้มเลยนะ
บูมเหมาเลยบูมอ่ะ
พี่แดนจะหอมหนู
เออเอาเร็วๆเธออยากบอกเลยคนดู
อ๋อ
โหนี่เขาแบบว่า
ไลฟ์เนี้ย
กูไม่เคยขออะไรทุกคนเลยนะคะ
เขารักบูมมากเลยนะบูม
มึงขอทุกวัน
แพตตี้มาแล้วเหรอ
เขารักบูมมากเลยนะเนี่ย
ขอตั้งแต่พี่โดมแล้ว พี่มาริโอมึงก็ขอ
ทุกคนที่ดูอยู่ผมไม่เคยขออะไรเลย
มึงขอตลอด
รอบนี้บูมขอเถอะ
อีกนิดเดียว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 
โอ้
ให้พี่แดนเป็นคนขอดีกว่า
ไอพี่แดนเป็นคนขอ
เออ พี่แดนอยากบอกอะไร
กดตะกร้านะคะ
ให้ผมขอเพื่อผมจะได้
ขอกดตะกร้า หอมแก้ม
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 บูม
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 ย้อนแย้งนิดนึงแต่ว่าขอเถอะครับผมถือว่าเป็นสร้างประวัติศาสตร์จารึกด้วยกันในไลฟ์นี้
ทำบุญใหญ่ค่ะ
ทำบุญใหญ่
ทำบุญใหญ่
ทอดกฐินน่ะ
โอ้นี่กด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 กันใหญ่เลยนะ
ใช่
ช่วยกันกดกันใหญ่เลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้า7 ล้านเริ่มต้นหอมแก้มบูมเอาด้วยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหอมมือหอมมือ
ไม่ต่อให้อยากก็ทำไม่ได้อยู่ดี
นิดนึง
ไม่ได้ขอจับมือ
จับมือแล้วก็ปิดท้ายหอมแพตตี้
โอเค
โอ้
แต่ใครกดแล้วอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ
ดีมาก
อันนี้สำคัญมากๆเลย
อีกนิดเดียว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 ทุกคนเร็วบูมเขาต้องการเร็วทำเพื่อบูมเลย
ทำเพื่อบูมค่ะโครงการบูมชนะ โครงการบูมคนละครึ่งกับแพตตี้ค่ะคนละครึ่ง
คนละครึ่งกับพี่แพท
คนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
คนละครึ่ง
หน้าเด็กกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากกินลองดูนะอันนี้โค้งสุดท้ายละ
ใช่ ใครอยากหน้าเด็กจัดได้เลยนะคะ
อันนี้นะคะ
ผิวแห้งเนาะ
ช่วยเรื่องผิวเลยนะคะใครอยากมีผิวสวยใสเนี่ยก็คือต้องจิววิงเลยค่ะจริงๆช่วยได้แบบทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะผิวโทรมไม่ชุ่มชื้นนะคะหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเนี่ยก็ช่วยเลยนะคะ
เป็นชันตุแบบบูมกินได้ไหม
ได้กินได้
ได้
กินได้
จริงๆทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะจริงๆผู้ชายก็ดีนะคนที่แบบไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเนี่ยก็คือ
อีก8,000เอาแล้ว
ได้แน่
บูมเตรียมตัวเตรียมตัวเลยบูม
ได้เลย
อ่ะอีก 8,000
เช็ดแก้มรอเลย
ทุกคนกดใส่ตะกร้ากดใส่ตะกร้าเลยเพราะว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องเพื่อบูมโอ๊ยใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แบบนี้มาก่อน
ใกล้แล้วเอาแล้ว
เอาดาวแล้วเนี่ย
คนกดใส่ตะกร้าชำระเงินเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กระป๋อง
เอาล่ะพี่แดน
มีเพลงบิวไหม
ต้องมีเพลงบิว
แต่
หมุนต่อไป
อะไร เชิญบูมจ้ะเชิญบูม
จอดจำเลยนะช็อตนี้มันเป็นประวัติศาสตร์นะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะทุกคน
ประวัติศาสตร์เลยนะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบูม
เสร็จหรือยังล่ะ
รู้สึกยังไงบอกหน่อยเด้รู้สึกยังไง
เมื่อกี้พี่โดมตอนนี้พี่แดน
แต่ว่าวันนั้นน่ะแม่ออยก็หอมแก้มพ่อบีมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่แพทก็ต้องหอมแก้มพี่แดน
เชิญแพตตี้ค่ะเราจะปิดท้ายให้พี่แดนหอมแก้มแพตตี้เหมือนงานแต่งงานหอมเลยหอมเลย
นี่บิวสุด
พี่แดนหอม
เอา
ผัดกันหอมคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งผัดกันพี่แดนหอมแพตตี้
นุ่มนวลกว่าบูมแน่นอน
ฉันนั่งไปทำแผ่นนี้เลยอ่ะ แพตตี้อย่ายอมแพตตี้ต้องหอมพี่แดนแล้วแหละ
น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะก็ไม่แค่หอมนะก็ อยากดูต่อค่ะ ดูได้ที่ไหนคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ดูได้ที่ไหน
ดูได้ที่ไหนคะ
เจนนี่ถามดูได้ที่ไหนอยากดูภาคต่อ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไว้ไปดูที่บ้านกัน
ตามไปที่บ้านเลย
เอาวันนี้ขอบคุณพี่แดนกับพี่แพ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ตตี้ค่
นะคะขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
เดี๋ยวเช็คออเดอร์ให้นะคะว่าวันนี้พี่ๆทั้งคู่นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
มาแป๊บเดียวขายได้ทั้งหมด1,600,000 นะคะ
ว้าวขอบคุณครับ
อย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิกนะ
ทุกคนอย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิก
ขอบคุณนะคะ
เจอกันนะคะ
ลด1,600,000ประมาณ 3,000 บ้านค่ะ
ใช่
พี่กัน ประมาณ 3,000 บ้านลองเช็คหลังบ้านดู
เจนกูมีเรื่องอะไรจะบอกมึง
ว่า
อันนี้เรื่องจริงเลย
เดี๋ยวขอเช็คคิวดาราแป๊บ
เออมึงเช็คกันนะ
มึงว่ามาเลย
เมื่อกี้พี่โดมใช่ไหม พี่โดม กูก็กินเพื่อผู้ชายอ่ะกินอาหารเสริมไป2
แล้ว
เม็ดพี่แดนกูก็ทำเพื่อเขา มึงซื้อที่ประกันสุขภาพให้กูหน่อยดูซิว่าไตกูไปไหน <laughs> กูว่าตับกับไตกูน่าจะทำงานหนักเพราะว่าผู้ชาย
ขายเองเลยเหรอขอโปรหน่อยสิ
นะ
มาเขาบอกให้เราขายเองจับเวลาสิจับเวลาป้าน้อย5 นาที ปกติเขาขาย300นะเจ้าเนี้ย
ซื้อโปรแกรมตรวจตับตรวจไตให้หน่อยค่ะตอนนี้น่าจะทำงานหนัก
มึงปกติกระปุกหนึ่งอะ300
แล้ววันนี้
225
โอ้ my god ฮะ ก็ส่งตอน
ก้มอีกไหม
เตือนกูด้วยนะ
มึง ฟังดีๆนะ
เออ
225ไม่ใช่1กระปุก
เท่าไหร่
3กระปุก
โอ้ my god เท่าไหร่นะเอาอีกรอบหนึ่ง